นายวินโรจน์ ทรัพย์ส่งสุข อธิบดีกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ เป็นประธานเปิดการสัมมนาเรื่อง นวัตกรรมทางบัญชีฟาร์ม สู่เศรษฐกิจภาคการเกษตรสมัยใหม่ ด้วยกลไกครูบัญชีอาสา และมอบรางวัลเกษตรกรดีเด่น สาขาบัญชีฟาร์ม ประจำปี 2568 เพื่อเชิดชูเกียรติและสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ครูบัญชีอาสาทั่วประเทศ
การจัดสัมมนาในวันนี้นะครับ เป็นการดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เรื่องของการที่จะมีส่วนในการที่จะพัฒนาพี่น้องเกษตรกร ในมิติของกรมตรวจบัญชีสหกรณ์เองนะครับในเรื่องของการให้ความรู้นะครับด้านการบัญชีให้กับพี่น้องเกษตรกรและพี่น้องประชาชนนำมาใช้ในการประกอบอาชีพ เป็นเรื่องของการที่จะใช้เรื่องของการคำนวณต้นทุนในการทำงาน รวมทั้งเรื่องของกระทรวงเกษตรกรเอง มีการขับเคลื่อนเรื่องของการที่จะยกระดับเรื่องการแก้ปัญหาหนี้สินในครัวเรือนครับของพี่น้องเกษตรกร ครูบัญชีนะครับที่ได้มาสัมมนาในวันนี้นะครับเป็นครูบัญชีที่เป็นผู้แทนของทุกจังหวัดนะครับในพื้นที่ที่กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ไปดูแล เป็นส่วนหนึ่งของครูบัญชีใน 6,000 กว่าคนที่ทุกๆท่านได้มีความปรารถนาดีต่อสังคมนะครับในการที่จะเข้ามาดูแลนะครับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน ให้มีวินัยทางการเงิน ให้มีความรู้เรื่องของการออม มีความรู้เรื่องการบัญชี ที่จะยกระดับในเรื่องของเศรษฐกิจในครัวเรือนให้มีความเข้มแข็ง หวังว่าการสัมมนาในวันนี้นะครับกรมตรวจบัญชีสหกรณ์เองได้ขับเคลื่อนนะครับนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรกรเองนะครับนโยบายของรัฐบาลที่จะยกระดับคุณครูบัญชีนะครับจากนักบัญชีที่มีความรู้สามารถอยู่แล้ว ไปสู่การเป็นผู้ประกอบการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ใช้นวัตกรรมใหม่ๆ เข้ามายกระดับในความเข้มแข็งของตัวเอง แล้วก็ยกระดับความเข้มแข็งของสังคมด้วย ก็หวังว่าในการจัดงานวันนี้เราจะสามารถตอบโจทย์นโยบายของรัฐบาล ตอบโจทย์นโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตอบโจทย์ของความมั่นคงทางสังคมให้กับพี่น้องประชาชนด้วยกรมตรวจบัญชีสหกรณ์เองมีครูบัญชีในทุกจังหวัดนะครับ 6,000 เกือบ 7,000 ท่าน รวมทั้งเจ้าหน้าที่ของเราเองพร้อมที่จะให้ความรู้พร้อมที่จะช่วยกันในการที่จะทำให้ท่านได้สามารถเข้าถึงเรื่องของบัญชี แล้วก็ทำให้ทุกท่านได้มีความเข้มแข็งในครัวเรือนด้วยครับ
และนอกจากนี้สิ่งที่ได้รับมากที่สุดคือกำลังใจจากการทำงาน เพราะเราเชื่อมั่นว่าครูบัญชีอาสาทุกท่านล้วนเสียสละ ทุ่มเท และมุ่งมั่นอย่างแท้จริง และการประสบความสำเร็จไม่ใช่เพียงเฉพาะบุคคล แต่ต้องรวมถึงทีมงาน กลุ่มประชาชน และชุมชนโดยรอบด้วย ครูบัญชีจึงเป็นกำลังสำคัญที่ได้ทุ่มเททั้งกำลังกาย กำลังใจ ในการถ่ายทอดองค์ความรู้ทางบัญชีให้กับครอบครัว เยาวชน สมาชิกในชุมชน เกษตรกร และประชาชน โดยนำความรู้ที่ได้รับไปประกอบอาชีพ และดำเนินชีวิตให้มีความมั่นคง มั่งคั่ง อย่างยั่งยืน โดยมีบัญชีเป็นส่วนหนึ่งในการดำเนินชีวิต